สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาใช้ประโยชน์ของบานเกล็ดบ้านนะคะ ปกติบานเกล็ดบ้านเราจะเปิดระบายอากาศให้บ้านเราเย็นใช่ไหมคะบานเกล็ดบานนี้นะคะ เราไม่ได้ใช้ประโยชน์ไม่ได้เปิดปิดนะคะ ก็เลยจะมาทำเป็นที่เก็บอุปกรณ์ห้องครัวของบ้านเรานะคะ เพื่อประหยัดพื้นที่ใช้สอยนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการหยิบจับใช้งานนะคะบานเกล็ดตรงนี้นะคะจะอยู่ตรงห้องครัวนะคะ แล้วก็มีก๊อกน้ำอยู่ด้านล่างนะคะ ก่อนอื่นเราจะเอาตะขอตัว S นะคะ มาแขวนตรงบานเกล็ดบ้านนะคะ วางได้เยอะตามที่ต้องการเลยนะคะ กะว่าเราแขวนตะหลิว แขวนทัพพี แขวนกระชอนแล้วเราสามารถเอื้อมหยิบถึงนะคะ ที่ไม่สูงเกินไปนะคะ วางได้มากเท่าที่เราต้องการเลยนะคะ พอวางตะขอเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำตะหลิวนำทัพพี มาแขวนตามตะขอได้เลยนะคะ ซึ่งการแขวนตะขอตรงนี้จะสะดวกกับการหยิบจับใช้งาน เพราะว่าตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปหาซื้อ ที่แขวนมาเจาะบ้านให้เป็นรูนะคะ หรือไม่ต้องไปซื้อลิ้นชักให้เปลืองตังค์นะคะ สามารถแขวนได้เยอะตามที่เราต้องการเลยนะคะ เพราะว่าบานเกล็ดนี้มีหลายชั้นมากๆเลยนะคะ และก็มี2ช่องใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่แค่แขวนตะหลิวได้อย่างเดียวนะคะ ส่วนด้านล่างตรงขอบหน้าต่างด้านล่างอ่ะเพื่อนๆ สามารถวางอุปกรณ์อื่นๆได้ คือตรงนี้จะสะดวกมากๆเลยนะคะ ในการจัดวางและก็จัดเก็บนะคะ แขวนตรงนี้อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะเพื่อนๆ แต่เรานึกถึงประโยชน์ ของการหยิบจับใช้งานมากกว่านะคะ เหมาะสำหรับบ้านที่ต้องการประหยัดพื้นที่และมีพื้นที่น้อยนะคะ ใช้ประโยชน์ของพื้นที่บ้านให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ซึ่งพอเวลาเรามาแขวนตรงนี้แล้วเพื่อนๆ เราชอบมากเลยนะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปรื้อค้นหาเวลาเราจะใช้งานนะ เราหยิบจับได้สะดวกสบายเลยนะเพื่อนๆ ส่วนด้านล่างนี่ค่ะ สามารถวางเขียงได้นะ หรือจะวางอะไรอื่นๆก็ได้นะ เราแขวนตรงนี้ถ้าเราเบื่อแล้วเราสามารถ ถอนตะขอออกเพื่อจะไปเก็บที่อื่นได้นะคะ โดยที่ไม่ทำให้ บานเกล็ดของเราเป็นร่องรอย อันนี้ก็เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะคะ เป็นวิธีเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อยากแชร์แบ่งปันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีบ้านพื้นที่น้อยนะคะ คิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะแชร์แบ่งปันเรื่องความรู้อะไรนั้น ฝากกดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ